ที่คอนเสิร์ตเราที่ไหนนะ เลอมอนเต้เขาใหญ่ ก็ไปดูได้นะบัตร สามพัน ตอนนี้ก็คือแบบ ใช่ สามพัน แรกเครื่องดื่มได้แล้วก็มีคอนเสิร์ตแดนบีมมีขนมจีนมีวงอะไรนะ
ชื่อวงยากอ่ะ
ไซเอา
เออ
ไซเอา
ใครยังไม่รู้ว่าจะไปไหนไปเจอกันเนาะ
วิธี ใช่
แบบใกล้ชิดสุดๆเวทีสูงประมาณแค่หัวเข่า
อากาศกำลังดีเลย ตอนนี้เช้าเช้าเช้านี่ประมาณสิบหก ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่อะไรเงี้ยเออ
ตัวเลยพรุ่งนี้มา
ใช่ วันศุกร์นะ ที่เลอมอนเต้ มีคนบอกว่าชุดน่ารักจังเลยไม่อยากจะโชว์ว่าแบบ พ่อๆก็ใส่ชุดเดียวกัน เดี๋ยวให้หม่ามีถือกล้องดีกว่าพ่อๆจะได้โชว์ชุดด้วย ถ่ายรูปถือกล้องหน่อยอ่า
และนี่พ่อพ่ออ่านไลน์กลุ่ม
อ้าวหอยฟ้าเหรอ
เหมือน
มาแล้วจ้ะสิช้ามา
เหมือนอะไรอ่ะ
ไม่ลงไม่ลง
มาดูคอนเสิร์ตกันนะครับพรุ่งนี้นะครับผมบัตร สามพัน ที่เลอมอนเต้เขาใหญ่
ใช่ ทุกคนรีบมากันนะคะ อากาศดีมาก ถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตเริ่มสามทุ่มอากาศก็คงจะแบบ โอ้ยฟินอ่ะ
กำลังดี
ใช่
ไม่ได้หนาวจัด
เป็นไง
เฮ้ยเขาขี่ม้าจริงอ่ะ เราไปดูไปดูไปดูอ่ะขี่ขี่
โอ้โห น้องพี่ขี่ม้า
ขี่ม้าเหรอ พี่โน้ตระวังอัญญามันจะยืน
ชะ มาดูมาสิน้ำมันออกมาแล้ว นี่ดูชุดอ๋อเห็นมามีเห็นไปแล้วนะ
โอ้ยพ่อพ่ออุ้มหน่อยพ่อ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 อุ้มหน่อยพ่อพ่ออุ้มหน่อย
Wi-Fi เป็นไงเดี๋ยว Wi-Fi อะไรนี่ป่ะ สัญญาณเป็นไง
ทุกคนสัญญาณเป็นยังไงคะ
พ่อพ่ออุ้มหน่อย
โอ้ระวัง
ทุกคนตอนนี้ไม่กระตุกใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าคือเราใช้ Wi-Fi
แล้วเราเก็บได้ไหม ไม่หอมนะ
นี่ไง น้องพี น้องพีมารออะไรครับ
เคเก้
อะไรนะ
แล้วพี่อยากไปคิวกับมา
อยากขี่ม้าเหรอ เขาเรียนอยู่ เขาเรียนอยู่
อืม
เขาเรียนอยู่ลูก
อ๋อเขาเรียนขี่ม้า
ไอ้ขี่ม้าได้
จะขี่มาด้วยอ่ะ
ฮะ
ขี่ม้าได้
จะขี่ม้าจริงเปล่าลูก
จะขี่จริงไหมพี่หนูจะได้ไปบอกเขา
เอาเปล่า
เขาบอก
บอกใครไปบอกใคร
<laughs> ขี่ม้าไหมล่ะ
ด้วย
เหมือนถ้าเราขี่เราน่าจะต้องอันนู้นเปล่า
จริงเปล่า
แต่พอไม่ขี่กับพ่อได้ไหม
ขี่ทีละคนสิลูกมันมีที่นั่งอันเดียวเห็นไหม
ใช่ พ่อเขาเขาเขาไม่ขี่ตัวใหญ่กว่านี้ได้ไหม
โอ้
นี่ใหญ่ที่สุดแล้วลูก
โหยังจะอยากใหญ่กว่านี้
ไม่เอานะ ไม่นะ ทำอะไร
ไม่ได้ไม่ได้แค่ ตอนตอนตอนเราไม่ได้เจอเสร็จค่ะพี่พี่จะรู้จักโอเค ไม่ใช่ เราไม่ได้เจอเสร็จพี่จะรู้จัก
จับยังไง
อยู่ไหนกันอยู่เขาใหญ่ครับพรุ่งนี้พ่อพ่อมีคอนเสิร์ตก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยว
ไม่จับ ฮัลโหลมา
ฮัลโหลมา
ฮัลโหลม้าคืออะไร
ใช้คำว่าฮัลโหลมา
เร็วๆลงไปลงไปหามา
ไม่เอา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  บึ้บแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ แค่มาอุ้มพี่ลงไปไม่ได้
แค่ไม่อุ้มเหรอ
โอ้แม่ไม้อันนึง
ไอวานี่ม้าม้า
ไม่มาเอาก็ไป
ชาเขียวฉันวางอยู่บนโต๊ะฉันยังกินไม่หมดเลย
โอเค
ก็มากิน วิ่ง
สำหรับฉัน
นู่นนี่เขาออกไปเดินอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อนี่เขาออกไปเดินอย่างนั้นเลยเหรอ ม้าไปแล้วอ่ะลูกสวย สวยมาช้าลูก
ไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะทำไมเรา ไม่ค่อยเห็นไอ้นี่เลยอ่ะไอ้คอมเมนต์
เหยียบน้อง หมดเลย
มีแต่แบบ watching แต่เชื่อว่าต้องมีคอมเมนต์มาเยอะแน่เลยอ่ะ
แล้ว
แต่เหมือนแบบระบบมันเหมือนแฮง
นู่น
น้องพี่ระวังจะลื่นตก
ไม่ได้ เนี่ยดูดิอ่านไม่เจอเลยอ่ะ
เนี่ย
เออนี่เต็มเลย
ใช่มีคนเมนมาเยอะ
ใช่มีคนเม้นต์มาแต่อ่านไม่ได้อะ เนี่ยแต่ของพี่ไม่ขึ้นเลย
ชุดครอบครัวน่ารักมากค่ะเขาใหญ่อากาศสบายไหม
เขาหายไปแล้ว
แม่ออยสวยพ่อบิมหล่อ
หายไปแล้วเหรอมาหายไปแล้ว
กาปาร์ตี้
เหรอสตาร์ปาร์ตี้ขึ้นเหรอ
เจนจีลาขอบคุณค่ะ
อ่าสตาร์ปาร์ตี้ขึ้นด้วย
มิกา ขอบคุณที่คนส่งดาวมานะ เอาถามหาไอวา
ไอวาอยู่นี่
ไอวาอยู่
เนี่ย ไอวาอยู่นี
พี่เล่นกับเขาอ่ยู่นี่ เล่นกับน้องเหรอ
เขาอยู่ตรงนี้เองเขาหายไป
อ๋อเล่นกับน้อง ไอคนนึงบอกว่าพ่อพ่อต้องอ่านอีกเครื่องนึงคุณแหวน
ใช่
อุ้ยระวังชนน้องสิลูก
เดี๋ยวน้องล้มลูก
ไอวาระวังชนเบบีนะ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยของเครื่องพ่อที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้
หนูอย่าชนน้องลูกน้องยังเล็กอยู่
คอนเสิร์ตพรุ่งนี้ส่งกำลังใจไปจากกทมนะคะได้ยังไงทุกคนทุกคนต้องขับรถมาสิ
ใช่
มันมาไม่ถึงอะดิมันต้องอยู่ใกล้ๆอะดิ
เออต้องซื้อบัตรแล้วสามพัน
ปาร์ตี้ขึ้นแล้วค่ะ
สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้วนะทุกคน
สตาร์ปาร์ตี้มาตอนไหนไม่ทันแล้ว
อะไรวะ
ไอ้คนนี้คนนี้แม่อุ้มห้าสิบดวง
อุ้ยมีเป็ดด้วยวาวาไปดูเป็ดไหมลูก ไอวาไปดูเป็ดไหมคะ ไอวาดูเป็ดไหมมานี่มานี่มามามีพาไป
เหลือไม่ถึงนาทีแล้ว
ไอวา
ไม่ทันแล้ว
ทางนี้ลูก
เฮ้ยเก้าสิบเก้าคุณมาเตียขอบคุณ
มานี่มามามีพาไปดู
ทันไหมอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ทันไหมไม่ทัน
ไม่น่าทัน
ดูเป็ด
ใส่กางเกงข้างในกระโปรงเดี๋ยวคนตกใจ โถอยู่ดีมาถกกระโปรง
ใส่กางเกงสิไปพี่ตีไปดูเป็ดกัน
กระโปรงมันสั้น
นี่ก็ชอบเป็ดด้วยนะแต่ว่าก็ชอบแมว
อ๋อเขาเออนี่เนี่ยเขาเดินเรียงกันด้วยอะ
เขา แมวด้วย
เออเขาเดินเรียงกันอ่ะ
วันนี้สาวๆแต่งตัวน่ารักจัง
ชอบ มันคืออะไรอ่ะ
เขาน่าจะเอาไว้เป็นโต๊ะหรือเปล่า
อ๋อที่แขวนแขวนเกือกม้า
เอ้าลูกสาว มุดเข้าไปทำไมเหรอลูก
ตอนนี้อยู่เขาใหญ่ค่ะจะไปหาอ้วงมาที่ไหนทุกคนเรามาเที่ยวคาเฟ่เฉยแล้วเราก็กำลังจะกลับโรงแรมแล้ว
ใช่
ชุดของร้านอะไรต้องถามพี่ออย
ชุดของร้านอะไรแฟน
อะไรนะ
ชุดนี้ของร้านอะไร
อดอ
อดอ
อดอสองหนึ่งหนึ่งสอง
อดอสองหนึ่งหนึ่งสองทุกคนอ่ะ
อ๋อของแฟดเหรอ ใช่ของแฟด
ของใครนะ
ของแฟดสองหนึ่งของน้องแคตตี้อ่ะ เพื่อนที่รู้จักกับน้องบัวเคยไปงานวันเกิดน้องบัวไหม
อ่า
เห็นแล้วลูกนี่ไงหลังบ้านเราก็มี
พี่บีไปถามอัญญาเป็ดร้องยังไงคะน่ารักมาก
เราอย่าไปอยู่ใกล้เขาแล้วสิ
อ๋อมีฝั่งนู้นด้วยข้างบน ไปเร็วไปเร็ว
อุ๊ยอันนั้นอันนั้นตัวใหญ่ อันนั้นห่านอันนั้นห่านอุ้ยตัวแม่เขาอยู่ข้างบนนะระวังนะลูก
อัญญาอัญญา
ตัวใหญ่อยู่ข้างบนนะ
โหนานๆทีจะอยู่พร้อมกันสี่คน
โอ้ยพี่จีดึงน้องไว้เลย <laughs> กลัวน้องโดนแม่มัน พี่ถ่ายรูปหน่อยสิ
หุยนึกโอ้ ถ่ายได้เปล่า
ระวังมันมีแม่ตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น
ไม่ทัน
อ่ะเร็วเร็วเร็วช่วยกันจับน้องหน่อยจับน้องหน่อย ดูดูไอวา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 
รู้จักด้วยนะว่าเขาอยู่กับแม่
พี่เนวิ่งหนี วิ่งหนี
ระวังระวังชนน้อง
หนู หนูหนูจะ acting ทำไมลูก
เราจะมายืนตากแดดนะวะ
ปาปาปา เรากลับกันเถอะ ได้เวลาแล้ว
มีตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นเลยเราต้องระวังเพราะว่าอะไร
ม้าอะไรม้าร้องยังไง แม่ของแอนิมอลเขาจะห่วงลูกเวลาใครอยู่ใกล้ลูก อะไรนะร้องยังไงนะ ม้าร้องยังไงนะ
ไม่น่าใช่เป็ด
พูดว่าอะไรนะ
เป็ดกล้าเดินแบบพี่สายลุงอัญญาเดินแบบพี่สายลุง อัญญาเดินเป็ดอย่างเงี้ยไหนนี่นี่นี่ อัญญาเดินแบบพี่สายลุงนะ อ่ะเดินเลยเดินแบบพี่สายลุง ไหนทำบ้างพี่เรา
อย่าล่วงลูก
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันจับไว้มันจับไว้
พี่ม้า
พี่เราไปแล้วนะ
สีโหดสีโหด แล้วก็ฟังว่าเขาพูดว่าอะไรสีโหดสีโหด
สีห้องมันเป็นม้าน้ำ
ป่าป่าป่าเราไปได้แล้ว โอเคทุกคน
อย่าลืมไปซื้อบัตรนะ
อย่าลืมไปซื้อบัตรนะครับเรอมอนเต้พรุ่งนี้เจอกันได้ บัตรราคา สามพัน นะครับ
ใช่ได้ได้อะไรนะแลกแลกน้ำ
ได้
หนึ่งดริงก์
ทุกคนซื้อตอนนี้ยังทันนะคะ มันนั่งไม่ร้อนเลยเหรอทำไมตัวไม่ดำอ่ะ
<laughs>
ไอไม่ดำ อุ้ยชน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 หันหลังหันหลังหันหลัง
ใครอ่ะเอาพ่อไปแล้ว
ค่ะเขาไปแล้วเหรอ เป็ดร้องยังไงคะ
แควกแควก
แควกแควกแควก
โอ้ย
เมื่อกี้อยู่ดีๆเขากางปีกขึ้นมาเลย
โอ้ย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 
เป็ดหายไปไหน
อันนี้ห่านลูก
สวอน
ไปเราไปแล้วลูก
ยาไปเลย
ลงบันไดลงบันได ที่กับพี่หนูน่าจะใส่หมวกนะ แดดแรงนะเนี่ย
มันมีตัวสีขาวๆมันน่ารักลูก
ใช่ลูก
เออเออใจยาเจใจยาเจ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคโอเค
มันมี
ครับ
ไม่เจอทำไมทำไมทำไมเราไม่เจอใช่ใช่อันใหญ่แล้วมันมีบอกว่าน้องระวัง
อ้าว ก็เดี๋ยวเขาตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาตกใจเขาวิ่งมากัดน้องพี่ทำไงอ่ะ
วิ่งยังไง
เขาวิ่งเร็วนะ
ทำไมเขาวิ่งเร็ว
โอเค
วิ่งเร็วเท่าไหน
ป้าป้าป้า ได้เวลา ลาก่อนทุกคน
กระเป๋าออยอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้ว เจอกันนะครับ ถ้าเผื่ออยากเจอพวกเราก็มาเจอได้วันพรุ่งนี้นะที่เลอมองเต้นะครับผมเขาใหญ่
พี่พีพี่พีครับน้องพี
ซื้อบัตรได้ บัตรราคา สามพัน
น้องพีน้องพีมาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมลูก
โอเค
นี่นี่ถ่ายรูปกับพี่ถ่ายรูปกับพี่ ถ่ายรูปกับพี่ โอ้ยระวังระวังเดี๋ยวพี่ล้มลูกอย่าเหยียบพิงสิ เอ้า พี่ทีพี่ทีมายืนตรงนี้ได้ไหมคะ
วิธี bye bye พ่อหน่อย bye bye หน่อยอ่ะอ่ะอัญญา bye bye หน่อยค่ะ bye bye ค่ะ bye bye
บ๊ายบายเดี๋ยวได้บ๊ายบายป๊าป๊าก่อนพ่อพ่อ
bye bye โอ้โชคดีมากๆ
อะไร
<laughs> ไปครับ